สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับช่องผมนะครับทำมาตั้งแต่ประมาณต้นปี 2018 นะครับที่วิเคราะห์เรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ให้ เขาเรียกว่าสติปัญญาแล้วกันนะครับเป็นความรู้นะเป็นวิทยาทานธรรมทานนะก็มีการเกริ่นมาตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับในเรื่องของระบบเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับว่าเงินเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ก็มีการพูดมาเป็นระยะระยะก็เตือนนะให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนะครับก็มีการทำโพลสำรวจออกมาเรื่อยๆนะถ้าลองดูนะในแต่ละโพลถ้ายังไม่เคยดูเนี่ยลองย้อนกลับไปดูนะโพลที่ผมเริ่มต้นทำหลังจากที่ทาง YouTube เนี่ยนะครับให้เราสามารถที่จะใช้ชุมชนได้นะประมาณเมื่อ2ปีกว่าที่แล้วนะประมาณสักช่วง ปลายปี 2019 นะประมาณสักเดือนกันยายนตุลาคมเป็นต้นมานะผมก็ทำโพลสำรวจนะออกข้อความเตือนกันนะว่าระมัดระวังนะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่นะ นับตั้งแต่หลังปี 2019 เป็นต้นไปนะเพราะผมมองเห็นนะหลังจากที่มองผ่านมุมมองบูรณาการฟังข้อมูลจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับก็มองเห็นนะการไหลเนื่องของเหตุปัจจัยนะตามหลักการมองของผมนะคือมองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านแล้วก็มีความยืดหยุ่น นะเมื่อผมเห็นเหตุภัยอันตรายนะก็เตือนกันนะว่าให้ระมัดระวังให้เตรียมตัวเร็วดีกว่าช้านะครับก็ทำโพลสำรวจนะออกมาเรื่อยๆนะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะได้มองเห็น แล้วก็ได้ระมัดระวังตัวซึ่งส่วนใหญ่นะครับโพลสำรวจก็ออกมานะสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนับตั้งแต่ปลายปี 2019 เป็นต้นมานะครับแล้วผมก็บอกให้ทุกท่านเนี่ยนะทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะอย่าหวังพึ่งคนอื่นเยอะเกินไปอย่าหวังพึ่งรัฐบาลมากเกินไป นะเราเหมือนกับเราฝากนะจมูกเราเนี่ยนะไปให้คนอื่นหายใจนะเราต้อง พึ่งตัวเองให้มากนะใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงใช้หลัก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ มันคลิปนี้ผมก็จะมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะถ้าใครยังไม่เคยดูนะโพลสำรวจต่างๆเหล่านี้หรือไม่เข้าใจนะเป้าประสงค์ของช่องผม นะที่สร้างขึ้นมานะครับเรียกว่าทำประโยชน์แล้วกันนะครับให้ชุมชน ให้ FC ผู้รับชมช่องผมนะรวมถึงสังคมไทยนะก็ลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบครบ4ปีแล้วนะก็คาดการณ์ ความถูกต้องแม่นยำก็เกิน 50% ขึ้นไปจากโพลสำรวจก็ประมาณ 70-80% นะครับก็พูดหลากหลายเรื่องนะพูด ด้วยเขาเรียกว่าอิสระเสรีภาพทางการนึกคิดนะทางการวิเคราะห์นั่นเองนะไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาขององค์กรสถาบันนะบางท่านคิดว่า ผมเนี่ยนะ เป็นตัวแทนกระบอกเสียงนะเชียร์นะพวกทองคำหรือเปล่านะหรือว่าเชียร์ พวกเงินสดนะเชียร์พวกอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่านะซึ่งบอกว่าไม่ใช่นะครับการวิเคราะห์ของผมใช้มุมมองบูรณาการแล้วก็ทำ ภายใต้อิสระเสรีภาพนะของ เขาเรียกว่าการวิเคราะห์นะไม่อยู่ภายใต้ร่มเงานะขององค์กรของบริษัทของสถาบันจริงๆก็มีนะบางท่านนะครับนะที่ติดต่อผมมานะให้ทำพอดแคสต์ก็ดีนะทำ เหมือนกับพูดนะให้เขานะเพื่อ เขาเรียกว่าเป้าประสงค์พันธกิจนะขององค์กรของสถาบันของบริษัทเขาเนี่ยนะครับแต่ผมก็มองพิจารณาดูแล้วนะผมก็ไม่เลือกนะที่จะ รับงานนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้อิสระเสรีภาพนะทางการคิดวิเคราะห์ของผมเนี่ยเสียไปนะผม ก็เลยได้บางทีปฏิเสธนะงานไปนะก็ต้องขออภัยนะสำหรับท่านที่มีความปรารถนาดีนะต้องการจะส่งงานอะไรมาให้นะครับแต่ว่าผมใช้หลักนะของการวิเคราะห์อย่างอิสระเสรีภาพนะครับไม่อยู่ภายใต้ร่มเงานะหรือว่าพันธกิจนะครับขององค์กรสถาบันบริษัทต่างๆนะครับ เน้นเรื่องของคุณภาพของการคิดวิเคราะห์แล้วก็อิสระเสรีภาพพวกเราจึงมองเห็นนะครับว่าช่องผมเนี่ยนะ มีความถูกต้องนะแล้วก็ มีความแม่นยำเนี่ยประมาณ 70-80% นะนับตั้งแต่ประมาณปี 2019 เป็นต้นมา อะไรหลายอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับท่านยังเพิ่งไปคิดนะว่าสิ่งที่ผมคาดการณ์เนี่ยจะผิดพลาดแต่อย่างเองเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าผมคาดการณ์ถูกต้องทุกเรื่องนะในอนาคตนะครับแต่ว่าหลักการมองของผมเนี่ยคือมอง เรียกว่าใช้หลักของเหตุผลนะใช้หลักของเหตุปัจจัยนะใช้หลักของกฎนะเขาเรียกว่า หลักธรรมชาตินะกฎแห่งการกระทำนะกฎแห่งกรรมนะแล้วก็กฎของไตรลักษณ์นะครับความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆนะทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนั่นเองเพราะฉะนั้นด้วยหลักการแบบนี้นะครับนะผมจึงคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตนะซึ่งแน่นอนฮะอาจจะมีความถูกต้องแม่นยำในระดับหนึ่งนะซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดมากกว่า 50% นะโอกาสความเสี่ยงต่างๆนะผมก็ได้พูดให้ฟังนะก็ให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือนะตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนะพยายามพึ่งพาตนเองให้มากนั่นเอง นะก็ จึงมาพูดนะมาเล่าสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้นสำหรับหลายท่านนะที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะจุดประสงค์นะในช่องของผมนะ หลายท่านนี่ก็อาจจะพูดเข้ามานะยังเข้าใจว่าผมพูดนะเพราะว่า เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะจริงๆไม่ใช่นะทำไปก็คือนะเพื่อให้ทุกท่านนะที่ติดตามช่องผมเนี่ยนะอยู่รอดปลอดภัยนั่นเองนะครับ มันสำหรับท่านที่ต้องการนะเข้าร่วมกลุ่มนะผมนะครับในการ พูดคุยนะมากขึ้น มีอิสระเสรีภาพพูดคุยมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้นทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มผมได้นะ โดยการสมัครเข้ามาส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานั้นผ่านในอีเมล address ผมนะครับ AjarnSeksit@gmail.com นะครับ ผมก็นำอีเมลท่านเข้าสมัครอีเมลกลุ่ม ก็จะจัดส่ง Meeting ID Meeting Password นะของการประชุมรายสัปดาห์ไปถึงท่าน นะก่อนการประชุม 15 นาทีนั่นเองนะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ท่านร่วมสนับสนุนช่องผมได้นะเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งเติบโตต่อไป นะเพื่อจะให้สติปัญญาความรู้นะครับนะกับชุมชนแก่สังคมนะเพื่อให้ คนเรานะอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ พูดผมจะเน้นคุณภาพที่วิเคราะห์ภายใต้อิสระเสรีภาพนะไม่อยู่ภายใต้ร่มเงาพันธกิจนะขององค์กรบริษัทสถาบันใดๆนะครับนะเพราะนั้นท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนชุมชนผมนะก็สามารถทำได้นะครับนะตามบัญชีนะที่ระบุมานะครับ ก็ทำตามอัธยาศัยครับนะเพราะอย่างที่ผมบอก นะผมก็พยายามเน้นนะพวกคุณภาพต่างๆนั่นเอง นะครับไม่งั้นแล้วถ้าเราอยู่ภายใต้ร่มเงาสถาบันองค์กรต่างๆนะเราต้องทำภายใต้พันธกิจของเขาเป้าหมายของเขานั่นเอง ซึ่งบางครั้งก็จะสูญเสียอิสระเสรีภาพในทางความคิดเห็นของเราไปนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับแล้วก็ได้สติปัญญาไปนะในช่องผม เราจะเชื่อมั่นนะครับในตนเองนะครับพึ่งตนเองด้วยสติปัญญาของตนเอง หรือ เราจะฝากความเชื่อมั่นไว้กับคนอื่นดีกว่ากันนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้ทุกท่านได้ขบคิดนะสำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าหลักการพึ่งตนเองสำคัญที่สุดนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ